ได้ดูข่าวนะครับที่เขาบอกว่าอยากให้นักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยใส่ชุดนักเรียนด้วยเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับผมมีวิธีนะครับที่จะทำให้เราใส่ชุดนักเรียนเรียนออนไลน์ได้แบบง่าย ๆ เลยแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับเราก็สามารถใส่ชุดนักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านได้แล้วนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ work from home อยู่ที่บ้านนะครับอยากจะใส่ชุดนักเรียนเนี่ยเพื่อทำการไลฟ์ทำงานเหมือนกันนะครับก็ทำได้เช่นกันนะครับเป็นโปรแกรมอะไรนั้นทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ไว้สาระนะครับในช่วงสาระรีวิวครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าเราได้ยินข่าวว่ามีแบบเขาอยากให้นักเรียนนะครับที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยให้แต่งชุดนักเรียนไปด้วยนะครับผมก็มีหลายๆคนก็คอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆนานากันไปนะครับผมผมมีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆนะครับเราก็สามารถใช้ฟิลเตอร์นะครับในการที่แบบจะใช้การเรียนออนไลน์นะครับผ่านกล้องผ่านซูมผ่านอะไรก็แล้วแต่โปรแกรมที่คุณใช้อยู่เนี่ยเพียงแต่ลงโปรแกรมนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์เป็นเสื้อนักเรียนแบบนี้นะครับคุณก็จะสามารถใส่ชุดนักเรียนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายได้เลยนะครับแต่ที่ทำไม่ได้ก็จะเป็นชื่อโรงเรียนหรือชื่อของบุคคลเนี่ยก็จะไม่มีติดนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นชุดนักเรียนแบบเปล่าๆและยังมีฟิลเตอร์อะไรอีกมากมายนะครับนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราไปโหลดโปรแกรมพร้อมกันครับให้เราทำการเปิดเว็บไซต์นะครับ snap camera snapchat com มานะครับก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับสำหรับใครที่จะไปดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ระบบที่รองรับนะครับก็จะเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับแล้วก็ Mac โอ เอส สิบจุดหนึ่งสาม หรือใหม่กว่านั้นนะครับส่วนฮาร์ดแวร์เนี่ยก็เป็น Intel Core ไอ สาม ขึ้นไปนะครับหรือว่า เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่พันสามร้อย สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ได้เลยนะครับ แรมเนี่ยก็คือสี่กิกขึ้นไปนะครับก็คือดูอ่านสเปคตรงนี้ครับว่าคอมพิวเตอร์คุณรองรับไหมนะครับก็เลื่อนลงมาอ่านเรียบร้อยคุณกด I read นะครับใส่อีเมลเข้าไป แล้วกด I am not robot แล้วคุณก็เลือกดาวน์โหลดเลยครับว่าจะดาวน์โหลด for Mac นะครับหรือดาวน์โหลด for พี ซี ตรงนี้ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็เนี่ยทำการ setting ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเราจะให้ Snap Camera เนี่ยเราดึงกล้องนะครับจากไหนนะครับจากซอสที่คุณมีอยู่นะครับมันจะเป็นเว็บแคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จากนั้นก็ไม่ต้องเลือกอะไรมากนะครับ resolution ก็จะปรับตามกล้องอยู่แล้วเราก็จะได้รูปขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับคุณก็ต้องมาทำการ search หานะครับ ตัวที่แบบเป็นลิงก์ของ ชุดนักเรียนนะครับซึ่งผม ได้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่าเป็นลิงก์อะไรนะครับตอนนี้คุณพอคุณได้ ชุดนักเรียนนี้ชุดผู้ชายไปแล้วคุณก็กด favorite ตรงนี้ไว้เลยนะครับเพื่อจะเซฟเก็บไว้จากนั้นเราก็มาหาชุดของผู้หญิงนะครับ เราได้ชุดผู้หญิงแล้วเหมือนกัน แล้วก็เซฟเก็บไว้ได้นะครับ ก็สามารถใส่ชุดได้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ก็แนะนำนะครับให้ใส่เสื้อสีขาวนะครับ ผมนี่ผมเปลี่ยนเสื้อสีขาวใส่เนี่ย มันก็จะทำให้กลืนไปกับชุดนะครับ จะได้ดูไม่แบบมีสีอื่นมันหลุดออกมานะครับ แล้วการที่จะใช้ฟิลเตอร์ชุดนักเรียนเนี่ยครับ ก็ควรจะต้องนั่งตัวตรงนะครับผม แล้วก็คงต้องเข้าไปใกล้กล้องนิดนึงนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ห่างเกินไปเนี่ย มันจะตัวใหญ่หัวเล็กใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเรายืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องเข้าไปใกล้กล้องนิดนึง นะครับ ก็จะปรับ การอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็นะครับ คุณก็เลือกได้นะครับ และในโปรแกรมนี้นะครับยังมีฟิลเตอร์อีกมากมายให้คุณได้แบบลองเลือกใช้นะครับ ยังมีฟิลเตอร์เจ๋งๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นฟิลเตอร์แบบหัวเม่งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือโกนหัวเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนฟิลเตอร์นี้นะครับ ก็คือแบบว่า work from home อยู่บ้าน พอดีเพิ่งจะสระผมเสร็จก็มาในแบบแบบนี้เลย แล้วก็นั่งทำงาน work from home ได้เลย นะ สวัสดีครับ เด็กชายธวัชชัยครับผม ตอนนี้ก็เป็นฟิลเตอร์แบบหน้าเด็กนะครับ ก็จะแบบหน้าเด็กๆลง หรือจะเป็นฟิลเตอร์แบบเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นแอนิเมชันแล้วเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวลองถอดแว่นดูซิ เออ ก็ได้นะเนี่ยนะครับ ก็ยังมีฟิลเตอร์มากมายที่คุณแบบไปลองเล่นได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาแนะนำในการใส่ชุดนักเรียนนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ ก็เป็นการแก้ปัญหาขำๆนะครับสำหรับคุณครูที่อยากให้น้องๆหนูๆเนี่ยใส่ชุดนักเรียนเรียนออนไลน์ไปด้วยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพียงคุณลงโปรแกรมนี้นะครับ แล้วการที่คุณจะใช้โปรแกรมออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรืออะไรก็แล้วแต่ในการเรียนออนไลน์ หรือการที่จะ work from home ประชุมกับบริษัทเนี่ยคุณลงโปรแกรม Snap Camera เนี่ยแล้วก็เลือกกล้องที่มาจาก Snap Camera นะครับ มันก็จะทำการใส่ฟิลเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครมีคำแนะนำเกี่ยวกับฟิลเตอร์ Camera แบบนี้นะครับ ผมก็ คอมเมนต์มาด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลแบบนี้อยู่ ยังไงอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปหน้าของสาระรีวิวคุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ